สวัสดีครับ บ่าวยูร by taiwan ครับผมนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดงานนะครับ เดี๋ยว อ่าสิไปหากดน้ำกินนะครับไปหากดพวก น้ำเป๊ปซี่น้ำอัดลมนะครับครับ เพราะว่า อ่าที่นี่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับร้อนคักร้อนแน่นะครับ อ่า แดดกับบ่ค่อยมีปานใดนะครับ แต่ว่ามัน อ่า อากาศในไต้หวันก็ สำหรับคนที่เคยมาไต้หวันสิรู้ว่ามันร้อนขนาดไหนนะครับ มื้อนี้อาจจะมีฝนตกนะครับ อาจจะเสียงดังแน่จังหน่อยพี่น้องมัน อ่าอยู่ใกล้ห้องเครื่องครับ ครับ มาหากดน้ำกินครับพี่น้อง ครับ อันนี้รายการ นะครับ มีของหวานนะครับ ของหวานก็มีของหวานมีเป๊ปซี่แม่น้ำผลไม้นะครับ เราก็มีน้ำชานะครับ นะ เดี๋ยวผมจะกดน้ำ ครับกดผมจะกดน้ำตัวนี้นะครับ น้ำมันนี่รู้สึกว่า กินแล้วมีแห้งชื่นใจครับผม มากดกันเลยครับ ราคา ยี่สิบเหรียญไต้หวัน เรียบร้อยครับผม ได้แล้วครับน้ำกิน นะครับ อ่านว่าจะได้กับโอ้โหพี่น้องบอกกันเด้อ นะครับคอมเมนต์บอกนะ <laughs> อ่าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ติดตามกันไหมคิดมาครับ อย่าลืม นะครับฝาก กดติดตามให้นำพี่น้อง ครับสวัสดีครับ